รักต้องขยี้ ผู้เขียน หมากเม่า สงวนลิขสิทธิ์ตามพระราชบัญญัติลิขสิทธิ์ พุทธศักราช 2537 และที่แก้ไขเพิ่มเติม ไม่อนุญาตให้คัดลอก แก้ไข ดัดแปลง หรือลอกเลียนแบบส่วนใดส่วนหนึ่งของนิยาย รวมถึงการถ่ายภาพ สแกนเนื้อหา เพื่อนำไปสร้างฐานข้อมูลอิเล็กทรอนิกส์ ทำซ้ำ หรือเผยแพร่ต่อในทุกช่องทางรวมถึงสื่อออนไลน์ ก่อนได้รับอนุญาตเป็นลายลักษณ์อักษรจากผู้เขียน ฝ่าฝืนมีโทษดังที่กฎหมายบัญญัติไว้ ทักทายก่อนอ่าน รักต้องขยี้ นิยายลำดับที่ 1 ในซีรีส์ ต้องห้ามรัก เป็นเรื่องราวความรักต่างวัยของพี่พุฒิกับน้องนิ้งนักศึกษาสาว มาลุ้นกันว่าความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว จะเป็นเพียงรักฉาบฉวยหรือรักที่ยาวนาน ชุดต้องห้ามรักเป็นผลงานแนวอีโรติกจัดจ้าน 4 เรื่องต่างสไตล์ โดยรักต้องขยี้จะเน้นความหื่นน่าตายของพี่พุฒิ เนื้อหาเบาสมองอ่านง่าย ในชุดนี้ประกอบไปด้วย 3 เรื่องสั้นและ 1 เรื่องยาว รักต้องขยี้ พี่พุฒิ น้องนิ้ง ความลับ แอเรียล น้ำหวาน และดาหวัน ชาญ ดาหวัน จะเป็นเรื่องราวสั้นๆของเพื่อนสาว 3 คนที่อยู่ในช่วงเวลาเดียวกัน ส่วนเรื่องสุดท้าย เงาลวงบ่วงวิวาห์ ตรีวิทย์ ม่านไหม จะมีตัวละครจากเรื่องความลับโผล่มาให้เห็นอยู่บ้างนะคะ นิยายเรื่องนี้แต่งขึ้นเพื่อความบันเทิง เหมาะสำหรับผู้อ่านที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป ขอบคุณสำหรับการติดตามผลงาน หมากเม่า